ขอบคุณนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้ยินเสียงอยู่ในขณะนี้มากันแล้วที่งานคนปั่นบุญคนปั่นบุญรวมพลคนปั่นบุญรวมพลคนปั่นบุญได้ยินเสียงนี้แล้วกวักไม้กวักมือโบกมือเรียกกันได้นะครับกับทีมงานคนปั่นบุญรวมพลคนสร้างวัดป่าพุทธารามถ้ำสติมากันแล้วนะครับมากันแล้วโบกไม้โบกมือกันได้เรียกกันได้ นะครับวันนี้ทำกิจกรรมคนปั่นบุญทีมงานคนปั่นบุญรวมพลคนสร้างวัด อโหสิกรรมด้วยนะคุณลูกแมวเอ้ย โอ้ เห็นแมวตายเหมือนเห็นเณรตาย เขาบอกแมวก็เปรียบเหมือนเณรนะพี่นะ แมวเก้าชีวิต พี่ใหญ่ตบท้ายได้ไหมผมจะไปข้างหน้าแล้วโอเคขอบคุณครับ มากันแล้วนะครับกับทีมงานคนปั่นบุญ นะครับทีมงานคนปั่นบุญย้ำอีกครั้งฟังอีกหน่อยทีมงานคนปั่นบุญรวมพลคนสร้างวัดป่าพุทธารามถ้ำสติกราบเรียน
นี่คือถนน เส้นเขาช่องพาน ข้างหน้าคือเป็นเจดีย์วัดเขาช่องพาน วันนี้ปั่นจักรยานมาจุดตรงนี้ นี่คือทีมงานของจักรยานโบราณ ปั่นมาถึงเขาช่องพานแล้ว นี่คือถ้ำค้างคาวร้อยล้านหรือเขาช่องพาน ของทีม จักรยานโบราณวันนี้มาทำกิจกรรมนำพุ่มผ้าป่ามาถวาย ที่วัดป่าพุทธาราม ถ้ำสติเพื่อเป็น สมทบทุนสร้างโบสถ์ วิหารมหาอุด จุดนี้ก็คือเป็นจุดของวัดเขาช่องพาน นี่ผู้มีจิตศรัทธาก็ ร่วม ทำบุญ ตามเส้นทางระหว่าง ขบวน ทีมงานเดินทางไป ก็จะมีผู้ที่มา อยากทำบุญ เพื่อเป็นทุนสร้างโบสถ์วิหาร ของทางวัดป่าพุทธารามสร้างโบสถ์มหาอุด นี้จากผู้ที่มี จิตศรัทธา มาร่วมสร้าง
กราบขอบพระคุณ บรรดาพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ด้านหน้าด้านหลัง นะครับเราก็เดินทางพ้นแล้ว นะครับ เราก็จะมาบอกบุญบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับกับ การสร้างบุญสร้างกุศลมหากุศลอันยิ่งใหญ่สร้างโบสถ์วัดป่าพุทธารามถ้ำ บอกบุญ รวมคนคนบอกบุญ รวมคนคนสร้างบุญ รวมคนคนสร้างวัดนะครับ
โย่ นี่มาถึงหน้าวัดเขาข้าง ทีมงานมาถึงหน้าวัดเขาข้าง เนี่ยสาวน้อยพลังแรง
ไปเลยครับไปเลย
ไปเลย
จะทำบุญข้างล่างเลยครับข้างล่างเลยข้างล่างเลย
ไปเลยไปเลยข้างหลังเก็บข้างหลังเก็บ มาแล้วอ้าวไทยโย ไทยโย ไทยโย ทีมงานปั่นบุญมาถึงวัดแล้ว โย มาเช็คหน่อย
มาถึงวัดเครื่องเสียงดับไปแล้ว
ทางไหนวัดตรงไหน
ทางนี้เลยค่ะทางนี้ไปเลย
ทางนี้ยิงกับบานได้เลยไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
เท่าไหร่
ก็ อันนี้7.2ค่ะ
โอเค อากาศมันร้อนนะมันอาจจะแรง
ค่ะ
นี่คือบรรยากาศ พอมาถึงวัดก็จะมีเจ้าหน้าที่ทางอสม. มารอรับ อันนี้ลุงมีรถมาด้วยเอ๊มาตายตอนจบ <laughs> เรามาพบกับเขากับ นี่คือบรรยากาศ
ตอนนี้เหนื่อยครับ
ตอนนี้เหนื่อย สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ดีดี ออกกำลังกาย ฮะ
ดูในโทรศัพท์หนู
อ๋อเหรอ
เห็นอยู่
เหรอ นี่ทำมาให้ใหม่ นี่ทำมาให้ใหม่เก็บไว้ดีๆนะ แล้วผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ดาวมฤตยูยังอยู่กับพระอาจารย์อยู่ไปถึงปี วันที่7 เดือน 7 2565 ตอนนี้ถ้าอยู่ได้ก็อยู่ไปก่อน นะถ้าอยู่ได้ก็อยู่ไปก่อนอยู่ที่นี่ดีที่สุด อันเนี้ยพระอาจารย์ไปเคลือบไว้อันนี้ตังครูผมจาก1 บาทให้เป็นล้านล้านบาท อันนี้พระคาถา คือดวงชะตาของพระอาจารย์เนี่ยดาวมฤตยูยังอยู่กับพระอาจารย์เนี่ยประมาณ วันที่7 เดือน 7 ปี65ดาวมฤตยูถึงจะออกถ้าอยู่ในนี้ได้อันนี้เอาไปตัดเป็นแผ่นเป็นแผ่นไว้เวลาเราไป สอดไว้ใต้ฐานผ้าประจำวันเกิดเราก็ดี นี่คือพระเนี่ย ข้างบนเนี่ยมีจะพระนอนองค์หนึ่งอยู่ พระนอนปางโปรดเอาที่นี่พระอาจารย์นี่เป็นคนวันอังคารนะ ไม่ใช่วันพุธ เพราะว่าถ้าดูตามโหราศาสตร์ไทย
โหราศาสตร์ไทยเป็นวันอังคาร
วันอังคารเนี่ยพระประจำวันเกิดก็คืออยู่
เพราะ ว่ามันยังไม่ข้ามวันมัน
ได้ยังไม่ข้ามวันยังไม่เป็นแดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ดีแล้วแหละที่
ยังไม่ 600 เพราะมันคาบเวลามันคาบเกี่ยว กับวัน
ผมเคยดูดวงพระองค์หนึ่งนะที่อยู่ช่วงที่เขาบอกเขาอยากจะสึกผมว่าสึกไม่ได้ถ้าสึกมามันก็ทุกวันนี้บวชจนเป็นเจ้าอาวาสแล้ว พอสึกออกมาได้ประมาณสักสองปีป่วยเจาะ ของพระอาจารย์พระ ดาวมฤตยูยังอยู่ก็พยายามถ้าอยู่ได้อยู่เป็นเจ้าอาวาสเลยก็ดี
ไม่ไหวไม่ไหว
<laughs> นะครับ อันนี้เปิดดวงให้ใหม่ทำแผ่นดวงให้ใหม่พกไว้ ถ้าเป็นไปได้ให้หลวงพ่อตั้งจิตอธิษฐานให้ก็ดีนะแผ่นดวงนะเพราะหลวงพ่อท่านเป็นหมอยาอีกอย่างหนึ่งท่านเป็นพระที่มีภูมิจิตภูมิธรรมสูงปลุกเสกให้ขลัง นี่คือบรรยากาศเรามาถึงแล้วหน้าถ้ำสติ วัดป่าพุทธาราม วันนี้ขบวนทีมงานสวัสดีครับสวัสดีครับ ทีมงานจักรยานโบราณล้อโต วันนี้เราได้ร่วม บุญสร้างทุนสร้างวิหารทาน ด้วยการปั่นจักรยานคนปั่นบุญนี่คือหัวหน้าทีม
ครับผม
อาจารย์หนู
ครับผม
เป็นหัวหน้าทีมเป็นผู้ที่
เนี่ย อาจารย์หนูตะคริวกิน2 รอบแล้วครับ
ก็ไม่เป็นไร
ครับเพื่อบุญครับสู้ๆครับ
เพื่อบุญ นี่ผู้มีจิตศรัทธา อาจารย์หนูเป็นหัวหน้าทีมนำทีมงานเรามา นี่คือศาลามหามงคล ศาลามหามงคล ใครก็อยากจะมาทำบุญ สร้างทุนด้วยการไหว้พระ ดวงตกปีชงดวงไม่ดีผีเข้ากรรมเก่าเขามาทวง ให้เรามาว่าเอาดวงชะตามาฝากไว้ที่ ศาลามหามงคลก็คือวัดป่าพุทธาราม
เอาว่าไงคะ
ว่าปั่นจักรยานคุณเจ้ครับ
ได้ลายเซ็นหลวงพ่อสุรินทร์นะครับ
ลา
แม่ชี
โอ้
วิ่งไปถึงไหนมาเนี่ย
ปั่นจักรยานรอบมา
นี่มีเจ้าภาพเข้ามาให้เปลี่ยน
ลา
500ร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ค่ะ
ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหมล่ะ
ใหญ่ได้เลยพี่
เดี๋ยวโทษที
สีขาวสีเลือดหมูมีพี่ชอบไข่ขาวก็สวย ยังหยิบไปตวงเลย
ให้ใส่ได้นะ
โอ้ ไม่ได้ก็ต้องฝืนให้ได้แหละเพราะมาทำไซส์เดียวไง ไอ้นี่เขาจะใส่พอดีตัวเขาจะไม่ใส่มือ
ผม ลองดูก่อนนะ
ลองดูเลยแล้วนี่ปั่นมาจากเขามากันไหนกัน
เดี๋ยวแถมยาดมนะคะ สีเทาๆ เนี่ยแบบนี้
สวยเลยสวย
สีน้ำนี่แหละสี น้ำตาล ของหลานไหม ให้หลานใส่
ได้ไหมโอ้โห พอดีเลย
พอดีเลย
ใช้ได้เลยแม่เราจะได้ว่าจะทำเอาเป็นตัวนึง สองตัวนะคะทำบุญค่ะ เอาตัวใหม่มีไหม
เซเว่นแล้วเซเว่นแล้ว
ได้เลยได้เลย ใส่เลยนะ
ใส่เลย
ไม่ต้องกลัว สองตัวไหมฝาก
เอาตัวเดียวพอตัวเดียวพอ
เปลี่ยนทอง500
โอเค
จ้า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 เขามีฝากให้ด้วยยาหอม
โอเค
เขาทำเอง แต่เตยเลย
ใส่ได้เลยคือมัน oversize มันก็คือใส่ก็มันจะเข้า
นี่หนูใส่ไซส์เดียวด้วย
ไซส์เดียวกันนะคะเนี่ย
ใส่ได้ทุกเพศ
เราบนหุ่นมาตรฐานแต่ลุงมันหุ่นแบบ
ซื้อพ่อใส่ลูกซื้อลูกใส่พ่อค่ะ
เราบนหุ่นมาตรฐานเราใส่ยังไงก็สวย ไอ้ลุงถ้าใส่มันใส่ไอ้
เดี๋ยวเขาบอกเอ๊ะนี่มาทีมไหนเนี่ยไม่มาตัวไม่มาจะไปตัว
ยกทีมอะไรมาซื้อหน่อย
หลวงพ่ออยู่ข้างใน
แล้วเอาจักรยานไปตรงไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวจักรยานเราไปจอดตรงที่ซุ้มนี้ก็ได้จอดซุ้มนี้แล้วก็เข้าไปหาหลวงพ่อไป โอ้ยน้ำแข็งไม่เป็นไร โอ้ยตังล้น เอาเจ็บหน่อยเจ็บหน่อยเจ็บหน่อย ดู number ดิ number ชอบออกนะหล่นนะเอาไป
448
โอเคนั่นแหละ
หาดูยาก หาดูยากโอ้ยลูกสาว
แบงค์หล่นนั่นแหละงวดที่แล้วอ่ะคนถูกหวยเยอะเลย
เขาช่องพลาน ลูกหลานชมรมอาราบิกเขาช่องพลาน วันนี้ร่วมสมทบด้วย นะ ร่วมสมทบด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่แหละส่วนหนึ่งที่เราได้ออกกำลังกาย และอีกส่วนหนึ่งเราได้บุญ นะได้บุญควบคู่ไปด้วย นะครับถึงแม้ว่าแดดจะร้อน ดีนะ ไม่เคยย่อท้อแล้วก็ไม่เคยท้อถอย แต่ถ้าเกี่ยวกับงานบุญเนี่ยอะไรช่วยได้เขาจะช่วยตลอด นะครับ อะไรช่วยได้เขาก็จะช่วย เดี๋ยว ชมรมนักปั่น เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้นะ พอถวายที่หลวงพ่อตรงนั้นเสร็จแล้วท่านก็รวบรวมปัจจัยเลยเดี๋ยว ถวายที่หลวงพ่อตรงนั้นหรือว่าจะถวายรวม ก็เดี๋ยวแล้วแต่ท่านนะครับแล้วแต่ท่าน แล้วแต่ท่านนะครับเขาจะไปอย่างนี้ตลอด เงินทุกบาททุกสตางค์จะเสียบอยู่อย่างนี้ตลอดตั้งแต่เริ่มล้อหมุน ตั้งแต่เริ่มล้อหมุนตั้งแต่แบงค์ใบแรกจนถึงแบงค์ใบสุดท้าย จะอยู่บนรถตลอดไม่มีใครขยับเขยื้อนไปไหน จะอยู่ตรงนั้นตลอด นะครับ จะอยู่ตรงนั้นตลอด ตอนนี้ได้นำมาถึงยังวัดป่าพุทธารามแล้วนะครับ
เชือกผูกมา วันนี้กับทีมงาน จักรยานโบราณล้อโต วันนี้ทีมคนปั่นสร้างบุญสร้างวัดสร้างโบสถ์ วันนี้มากับอาจารย์หนูแล้วก็พี่เล็กวันนี้ก็กับพี่เล็ก แล้วก็ จะมีทีมงานของ
พี่ตีครับ
พี่ตี พี่ตีทีมงานจักรยานโบราณของทีมงานเมืองคนสวยกีฬาโบราณของ เมืองคนสวยวันนี้เราได้มาร่วมบุญ ทีมปั่นบุญคอคนปั่นบุญก็อย่าลืมไปติดตามเพจของคอคนปั่นบุญด้วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานคนปั่นบุญด้วยกำลังจะสร้างเพจใหม่สร้างเพจเพื่อจะนำเงินมาสร้างบุญสร้างโบสถ์วิหารของโบสถ์มหาอุดวัดป่าพุทธารามเพราะโบสถ์ของเรามันอยู่ในเขต ของ เส้นทางประวัติศาสตร์เก่า เมืองเก่าเมืองโบราณคือเส้นทางเส้นนี้คือเป็นเส้นทางระหว่าง สมเด็จปู่เจ้าตากสินมหาราชได้มารวมพลกู้ชาติที่ สมรภูมิบางแก้ว แล้วก็พระพุทธมหาคณราชที่นี่ก็ได้สร้างขึ้นมาไว้แล้วเพื่อให้ประดิษฐานของวัดป่าพุทธารามเพราะว่าโบสถ์แห่งนี้หรือถ้ำแห่งนี้ก็จะมีหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้มาปฏิบัติธรรมอยู่ได้มาภาวนาทุกคนที่มาก็มีแต่บุญร่วมชาติสร้างศาสนาร่วมกันถึงได้มาเจอกันครับวันนี้ทีมงานของ จักรยานโบราณคอคนปั่นบุญ อันนี้คือมาสร้างบุญด้วยกันครับ นี่จักรยานโบราณจักรยานเมืองคนสวยทีมงานจักรยานโบราณ วันนี้ได้ปั่นมา นี่คือทีมงานจักรยานโบราณจักรยานเมืองคนสวย หัวหน้าประธานก็คืออาจารย์ ดร.โอสธีพุทธเมธีท่านเป็นประธาน ของจักรยานโบราณวันนี้ได้ นำพุ่มผ้าป่ามาถวาย เพื่อเป็นสมทบทุนสร้างโบสถ์วิหาร